สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องซ้อเขียวก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวอาจารย์ลุงส่งนะคะ ของคุณลุงส่งค่ะพี่น้องอ่าคุณลุงส่งแตกบนแตกล่างค่ะ พี่น้องค่ะดีใจน้ำบ่ดีใจน้ำพี่น้องนี่เนาะค่ะผู้ใดถูกเลขของคุณลุงส่งก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ซ้อเขียวก็บอกไว้แล้วได้ว่าเลขแต่ละคนนี่ มีแต่เซียนคักๆได้อยู่ในสองซอยเขียวนี่นะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นให้จับตามองนะคะ จับตาจ้องจ้องตามองให้ดีค่ะ พี่น้องว่าเซียนใดแท้เซียนใดมากคักมาแน่แท้แม่นบ่พี่น้องเอ่อพักนี้ คุณลุงส่งมาแรงมากนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นลาวบ่ว่าจะเป็นไทยเนาะอ่า แล้วก็ อะไรอ่ะ อ่ามีมีมีหลายอย่างอยู่เด้ อาจารย์ต้อย อ๋ออาจารย์ คุณลุงส่งเนี่ยนะคะ พี่น้อง เลขลุงส่งก็เข้าดีอยู่นะคะ ตามที่สอเขียวได้บอกให้ฟังเนาะว่าเขาอยู่ตลอดอยู่แตกตะบี้ตะบันแตกจริงๆแตกจังๆขึ้นคำว่าโคตรเซียนได้เลยนะคะ พี่น้องอ่าคันแตกแบบนี้นี่มั่นใจได้เลยค่ะ พี่น้อง ว่าเลข คุณลุงส่งนี่ท่านเคยบอกไว้แล้วนะว่าถ้าไม่ซื้อไม่เล่นเสียใจนะคะ พี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นถ้าไพ่บอเล่นเลขเล่านี่เล่าว่าเลยเสียใจเพราะว่ามันจะออกไปอยู่เรื่อยนะคะจะออกตลอดกาลนะคะ พี่น้องอ่า ก็ลองดูแล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็ลองเบิงนะคะซ้อมเบิงว่าอาจารย์เพิ่นแม่นคือความสอบว่าบ่เนาะว่าซั่นก็ ลองเบิงนะคะแคปหน้าจอไว้แล้วค่อยพิสูจน์กันมื้อหวยออกนะคะ พี่น้องเออแต่ ดี เอ็น เอ มีนะคะแตกสองบนล่างเลยนะคะ พี่น้องมือมือขึ้นเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดนะคะทีนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่หนึ่งเมษายนเลยนะคะ แตกทั้งลาวทั้งไทยทั้งน้อยทั้ง นี่เลยเนาะวันจันทร์รับเงินตะพื้ตะพื้เลยเนาะเฮามือนั้น <laughs> นะคะ รับมันทุกอย่างเลยนะคะขอให้ดวงเราเปิดขอให้โชคเราเข้าค่ะพี่น้อง ใครอย่าพานมั่นอย่าตองให้ถือเลขคนสูงสุงวดเลยเนาะพี่น้องค่ะคือจะขยันทำบุญกันค่ะพี่น้องเนาะเฮามีเงินเนาะก็มีกำลังใจมีแรงใจที่จะไปทำบุญนะคะพี่น้องค่ะเออแต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สามสิบนะคะ สามสิบมีนาคมนะคะจันจอแล้วตอนนี้พี่น้องไก่หอดมือหอดเว้นหวยออกแล้วตัวนี่แหม่บ่ทันได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินอยู่กับมีเนาะค่าเรียกเรียกตัวใหม่ก็สิมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตละ อืม ซ้อเขียวก็คือกันล่ะพี่น้อง เฮาอย่าเป็นบ้ากับมันเด้อหวยนั่นน่ะมันบ่มีหากมันสิกินเฮาอย่างเดียวเด้คันเฮาดวงบ่มีเนาะ แม่นดวงบ่มีน่ะแม่นเพิ่นให้เลขถูกปานใดเฮาก็บ่ถูกเด้พี่น้อง ว่าคือสอบบ่ เนาะ เออให้ถูกกระดอกกระเดือยังบ่ได้อยู่เนาะเออเอามื้อนี้มาเบิ่งเรื่องกับฤกษ์งามยามดีกันก่อนนะคะพี่น้องก่อนจะไปพบปะกับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะวันที่สามสิบมีนาคมหกเจ็ดเป็นวันเสาร์นะคะฤกษ์ดีนะคะวันนี้เกี่ยวกับบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะ เก็บ กวาดบ้านนะคะ เฮ้ย สี่ละพี่น้องพักผ่อนหน่อยอืม <coughs> ขออภัยนะคะ เอ่อ เก็บกวาดบ้านใหม่เก็บของเอ่อซื้อของสำคัญสำคัญเข้าบ้านได้นะคะพี่น้องจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้หมดนะคะ และรถนะคะวันนี้ออกรถใหม่ได้นะคะฤกษ์งามยามดีมีออกรถใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เอารถออกจากอู่หรือจะเอารถเข้าซ่อมวันนี้ได้ดีแน่นอนนะคะมันมีได้ทางเฮาเอาเขาบ่ถึงมือรถเฮาบ่ดีเด้พี่น้องสอเขียวเห็นแล้วแค่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องซื่อๆเนี่ย บ่ได้ไปเบิ่งน้ำเขาจะเขาเปลี่ยนบ่เปลี่ยน รถผิด สังเกตเลยตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะที่สตาร์ทเครื่องก็เอะใจอยู่นะคะว่าเอ้า ขี่ของมามันคือบ่ดังสิเออ <coughs> นะคะ ขี่รถเข้ามาที่แรกมันคือบ่ดังจังซี่ว่าซั่น บัดขี่ไป มาสตาร์ทปุ๊บ มันผิดเลยแม่เสียงแม่ตั้งแต่ สตาร์ทที่แรกที่เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ พอขี่มาบ่ทันได้พอครึ่งเดือนซ้อเขียวก็มาเปิดเบิ่งน้ำมันใหม่ ปกติน้ำมันนี่ บ่ทันครึ่งเดือนมันบ่น่าสิเสียขนาดนั้นแม่นบ่พี่น้อง มันดังกาวมันดังผิดสังเกตคือน้ำมันบ่มียาง เบิดอายน้ำมันน่ะแหมเบิดเชื้อน้ำมันเนาะ ค่ะซ้อเขียวก็เลยมาเปิดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เป็นน้ำโจกอยู่พี่น้องเอ้ยสร้างผู้นั้นจักมันเป็นหามันหยังค่อยมาเฮ็ดบ่ดีบ่ซื่อต่อลูกค้าปานนั้น อืม มันบ่ดี มันจะเจอแบบนี้ถ้าเขาเข้าบ่ถึงมือเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าอู่ก็พยายามไปนั่งดูรถตัวเองด้วยเวลาเขาทำนะคะเขาทำให้เราไม่ไว้ใจเขานะคะ ไม่ใช่เราไม่ไว้ใจนะเราไว้ใจค่ะแต่เขาทำให้เราไม่ไว้ใจนะคะ <coughs> ผู้ใดสิบ่ไว้ใจคนเนาะก็คิดว่าเป็นสร้างก็คิดว่าเป็นคนผู้หนึ่งอยู่ บ่ได้แท้แล้วเป็นผีบ้า มันบ่เอาน้ำมันเคียงมาเปลี่ยนให้เฮาพี่น้อง ห่วย ตั้งแต่งวดรถก็บ่อยากส่งได้ผิดตับผิดบีเนาะ มาบ่ได้เสียดายเด้เนาะพี่น้อง เอาขึ้นก็ได้เด้คันเฮ็ดบ่ดีกับเฮาแม่นบ่อ่าเราอุตส่าห์รักษารถทนุถนอมรถไปตามเกณฑ์ตลอดทุกอย่าง งวดรถก็ไม่ได้ติดไม่ได้ค้างงวดไม่ได้อะไร แต่ทำไมทำกับเราแบบนี้ล่ะคะ คุณน่ะแสดงความซื่อสัตย์กับลูกค้าแน่อย่าเป็นคน หน้าไหว้หลังหลอกปานนี้นะคะ เขาบ่แม่นคนโง่หรอกเขาฉลาดอยู่ ไม่ใช่ว่าจะฉลาดแต่คุณ คุณเป็นช่างอย่าคิดว่าคุณไม่โง่นะสิ่งที่คุณโง่ก็มีนะคะ ไม่คิดว่าเจ้าของฉลาดเบิด <coughs> ถ้าเก่งจริงเปิดร้านทำเองเลย ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร แม่นบ่พี่น้อง แต่ย้อนมันบ่ซื่อจังซี่ล่ะมันเฮ็ดหยังมันบ่ได้ เนาะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองขนาดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังทำไม่ดีให้กับลูกค้าเลย แล้วคุณจะเอาอนาคตที่ไหนมาเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะ คุณอยากให้คนอื่นยำแย่โตคุณจะยำแย่กว่าเขาอีกนะคะ เอา มาเบิ่งอีกอันนึงบัดนี้ เรื่องที่มันสำคัญอีก อย่างหนึ่ง ค่ะเอามาเบิ่งเกี่ยวกับเลขและสีมงคลนะคะเลขและสีมงคลเลขวันนี้ได้แก่เลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขหกนะคะเลขมงคลนะคะเลขที่ควรเลี่ยงก็คือเลข สี่นะคะไม่ควรใช้นะคะวันนี้ สีที่เป็นมงคลนะคะก็คือสีส้มสีน้ำเงินสีดำสีชมพูนะคะสีที่ไม่ควรใช้คือสีเขียวค่ะพี่น้อง แล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้เลือกขวานะคะพี่น้องคะเอ่อวันนี้เลิกงานดีเกี่ยวกับเสริมสวยก็มีนะคะทำตัวตัดผมแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง เสริมสวยให้เจ้าของเนาะ เดี๋ยวเรามาไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวของคุณลุงส่งหลังจะแตกบนล่างมาแล้วนะคะพี่น้องไปติดตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือ ดี เอ็น เอ เก่าของคุณลุงส่งงวดวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะพี่น้องในหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะแตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องแตกตัวนี้ค่ะพี่น้อง แตกตัวนี้นะคะดินสอปากกาข่อยก็เป็นแนวใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่า แตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องถ้าจับใส่กันหมดนี่แตกซีโตเลยได้เนี่ยพี่น้องไม่ใช่ธรรมดานะคะอ่าแต่ดีใจนะคะงวดนี้คุณลุงส่งให้มาสี่ตัวด้วยนะคะจับคู่สี่ตัวให้เราด้วยนะคะพี่น้องเขาเทิงวิ่งพร้อมเด้พี่น้องนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะพี่น้อง อืม เห็นกันแล้วเนาะ ดี เอ็น เอ ค่ะอ๋อ จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะทีนี้ นะคะวิฮอตซีโตค่ะพี่น้องเอ้ยดีใจโพดเหลือบ่ ของคุณลุงส่งนะคะแล้วสาวเขียวจะยอภาพลงอีกนะคะอ่า ไม่ว่ากันนะคะเห็นชัดเจนไหม นะคะ อืมแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นชัดเจนบ่ นะคะ เอาสาวเขียวจะตัดภาพแปะทั้งขางให้อีกที่หนึ่งนะคะอืม หวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ แตกตะบี้ตะบันแตกบนแตกล่างแตกอีหยังมาแตกคักแตกแน่แถบัดที่นี่งวดนี้จะแตกอีกจริงหรือไม่นะคะอ่าได้ยินฟันธงการันตีมาแล้วแตกอีกแท้แน่นอนค่ะ พี่น้องเอาติดตามเมืองค่ะสำหรับของคุณลุงส่งนะคะ มีงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ พี่น้อง วิ่งห้าและสองค่ะพี่น้อง วิ่งห้าและสองจับคู่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะ จับคู่สองศูนย์สองสามสองสี่สองแปดจับคู่เด่นให้ห้าแปดห้าเก้าสองสี่สองแปดนะคะ พี่น้องเน้นนะคะ เน้นห้าแปด ห้าเก้าสองสี่สองแปดนะคะ เน้นให้เรียบร้อยนะคะ เบิ้ลสองสองและห้าห้าค่ะพี่น้อง ส่วนเลขสี่ชุดสี่ตัวนะคะ พี่น้องสี่ตัวมีห้าห้าสองสี่และห้าและสองสองสองสี่ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากแตกแล้วแตกอีกนะคะ พี่น้องตะบีตะบันเอาอีกแล้วเหมือนช่วงแรกที่คุณลุงส่งอ่าเหมือนช่วงแรกที่เซียนสารคามแตกมาเนาะเขาซอเขียวมากก็แตกสิละพี่น้อง ของคุณลุงทรงก็แตกอยู่เรื่อย แต่เราไม่ได้สังเกตเฉยๆนะคะ พี่น้องแตกแทบทุกงวดคือกันเด้แต่มางวดนี้แตกมันให้เสดือดเสดือไปเลยเนาะพี่น้อง แตกมันทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องค่อยสิได้จำแน่แม่นบ่พี่น้องอ่าแตกแค่ละเล็กละน้อยแตกหน่อยๆนิดๆมันบ่จำตัวพี่น้องคนเฮาบ่ค่อยได้ใส่ใจกันมักงี้มักง่ายเด้เนาะค่ะนำเหือเอาแต่เสี้ยนใหญ่ๆเสี้ยนใหญ่ๆเลขหลายๆอยู่หั่นโอ้ยท่านในใจเบิดไปผู้นี่คาเลีกน้ำเสี้ยนใหญ่ๆก็ได้เนาะมาเจอกับเซียนเล็ก ๆนะคะ แต่ก็ใหญ่นะคะเซียนเล็ก ๆ แต่ก็ใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นใหญ่มากเพิ่นบอกถืกมาตลอดแล้วบอกถืกมาหลายหม่องหลายงวดแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยออกโตเนาะพี่น้อง สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะหวยลาวของคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ วิ่งห้ากับสองค่ะ จับคู่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสองศูนย์สองสามสองสี่สองแปดนะคะ เบิ้ลสองสองและห้าห้าจับคู่เด่นให้ห้าแปดห้าเก้าสองสี่สองแปดค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ชุดสี่ตัวค่ะ พี่น้องสี่ตัวนี่ห้าห้าสองสี่ค่ะ พี่น้อง และสองสองสองสี่ค่ะ พี่น้องนะคะ เน้นหมดเลยนะคะ พี่น้องเอาแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ เอาอีกเข้างวดนี้โชคดีไม่ใช่ค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อย ถือเงินแสนเงินล้านหลุดเงินสิบห้าพี่น้องโชคดีสุขุสุขคนค่ะอำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ